เอามาเยี่ยมยามค่ำคืนฮะ เด็กๆของน้าเล็กนะ อยู่ดูแลสวนคอยเก็บกินแมลง เนี่ยน่ารักไหมฮะเนี่ย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ พี่น้องยามค่ำคืนวันนี้น้าเล็กพามา เยี่ยมชมว่า เจ้ากะปอมน้อยจะนอน ต้นเดิมหรือเปล่า อันนี้เป็น ครั้งที่3นะครั้งที่2นี่ก็มีนอนบ้างไม่นอนบ้างนะ เนี่ย ต้นนี้เนี่ยปกติต้นนี้เขาจะนอนอยู่อ้าว นี่ฮะนั่นนั่นนั่น ยังอยู่ฮะยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่ นี่ยังอยู่ที่เดิมแหมดูท่านอนเขาที่นี่ นี่ยังอยู่ที่เดิม เนี่ยแสดงว่าเขาก็รักเหมือนบ้านของเขาเหมือนกันนะ ก็คือ ต้นไหนต้นนั้นนะต้นมะนาวต้นเดิม ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นต้น มังคุดมั้งฮะนะนั่นฮะนู่น ต้นเดิมฮะแต่ว่าย้ายที่นะนั่นนะ นี่ฮะ เขาก็รักถิ่นเหมือนกันรักเหมือนบ้านเขาเหมือนกันฮะนะ นี่แหละธรรมชาติของ สัตว์ที่อยู่ในสวนเรานะ น่ารักฮะน่ารัก นี่ เดี๋ยวไปดูที่ โซน ต้นผักชายาหน่อยว่ายังอยู่หรือเปล่า โซนต้นผักชายานี่จะ มีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าวันนี้มองไม่เห็นนะ เนี่ยปกติจะอยู่แถวนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่าดูฮะ ไม่เห็นนะ โอ้นนเดี๋ยวฮะเห็นหางใช่หรือเปล่านี่ นี่ฮะ อ้าวย้ายต้น มาอยู่ต้น เป็นต้นเพกานะ โอเคก็เขาก็ถือว่ารักถิ่นเหมือนกันนะ นี่แหละธรรมชาติของ สัตว์ที่ เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่แถวนี้ ช่วยดูแลสวนเก็บกินแมลงกันนะ สำหรับวันนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ